ขอบคุณพี่ๆร้อยสี่สิบเอ็ดท่าน ขอบคุณพี่สาธรนะคะ ฝากบ้านพี่สาธร พี่สาธรเป็นพ่อแมงกินูนใช่ไหมอ่ะ เราจะมาพบกันสิบห้านาทีนะคะ ก่อนกลับบ้าน เกาะหัวดูเด็กน้อยเกาะหัวอยู่ เกาะหัว เกาะหัวดูเด็กน้อย เกาะหัวอยู่ พี่ซีอิ๊วเอาประเจไหมคะพี่ซีอิ๊ว สวัสดีพี่ผัดไทยนะคะ พี่ผัดไทยอินสวีท ขอบคุณพี่สาธรสวัสดีพี่ๆร้อยเก้าสิบท่าน พลังแอบพลังมืด สวัสดีทุกๆท่านจ้าจากพี่ผัดไทย พี่ผัดไทยดีจ้าจากพี่สาวภูทรพี่สาธรก็ส่งหัวใจมา ขอบคุณพี่สาธร พี่สาธร เพื่อนในแต่หนูเป็นเพื่อนแล้ว พี่สาธร Channel ขอบคุณพี่พี่สาธรแล้วก็พี่สาวภูทรเนอะสวัสดีพี่พี่ร้อยแปดสิบท่าน ร้อยแปดสิบล้านดวงใจพี่พี่พลังแอบแอบที่น่ารักอู้สองร้อยแล้ว สวัสดีพี่พี่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านวันนี้น่ารักมากๆวันนี้เราจะบรรลุกันว่าถึงสามร้อยกัน ขอบคุณพี่สาธรนะคะ สวัสดีพี่พี่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ้พี่ธนงมาแล้ว พี่ธนงหายหรือยัง สวัสดีพี่ธนงและคณะ วันนี้หนูน่าจะไม่ได้ขึ้นเพราะว่างานไม่เสร็จ <laughs> ก็เลยขึ้นตอนนี้สิบห้านาทีแทน ปกติจะขึ้นทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ สามทุ่มเอ้ยสองทุ่มครึ่ง สวัสดีน้องผัดไทยฝากบ้านด้วยนะคะบ้านหลังเก่าใช้ไม่ได้พี่สาธรบอก สวัสดีทุกบ้านจ้าจากพี่สาวภูทรพี่ธนงหายหรือยังพี่ธนง วันนี้ก็จะขึ้นตอนนี้แทน <laughs> สิบห้านาทีเนาะตอนเย็นก็จะไม่ขึ้นแล้ว ขอบคุณพี่ๆสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่าน ขอบคุณพี่ธนง น้องงับจัง พี่ธนงหายหรือยังพี่ธนง ค้างอย่างเงี้ย สวัสดีทุกบ้านจ้าจากพี่สาวภูทร สวัสดีพี่หนูนะคะ พี่หนู ทักทายก่อนกลับบ้าน <laughs> ยังไม่ถึงบ้านเลย สวัสดีทุกบ้านนะคะ จากพี่หนูผู้หญิงต้องแกง ดีขึ้นบ้างจ้า ขอให้หายไวๆนะคะ พี่ธนงหายหายไวๆไม่มีคนมากวนเลย ไม่มีคนมาเป็นล่ามให้เลยอ่ะพี่ธนงไม่อยู่ สวัสดีทุกคนทุกบ้านนี่ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆกลับหลังให้ดูฟิว ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย ยังบ่ได้กลับบ้าน พี่หนูบอกขับรถอยู่ แดดร้อนให้เอามือบัง อยากให้ช่องแอดหมุนบังบังต้องช่วยกันกดไลค์วาซ่านสวัสดีพี่คิมนะคะ พี่คิมจอหมุนเซมากุเตะ <laughs> พี่ธนงสวัสดีพี่หนู สวัสดีพี่วงนะคะ พี่วงแก้ววงศาสวัสดีพี่สาวผู้ทอจากพี่ธนง พี่คิมหน้าเขียวมาเลยนะคะ น่าจะร้อนใช่ไหมโอ้สามร้อย สามสี่ห้าสวัสดีพี่ๆสามร้อยสี่สิบห้าท่านนะคะ เลขสวยจังเลย เลขสวยสวย อย่าเพิ่งไปไหนนะคะพี่ๆแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไป <laughs> พี่ๆสามร้อยสี่สิบห้าท่านนะคะ กราบงามๆกราบสวยๆโอ้ยลดแหละ <laughs> กำลังจะกราบสวยๆลดเลย พี่ธนงสวัสดีจ้าจากพี่สาวภูทรพี่หนูจากพี่คิม พี่วงก็สวัสดีพี่ธนง พี่สาวภูทรก็สวัสดีพี่ธนงดีจ้า วันนี้เมื่อกี้เลขสวยมากเลยอ่ะสามสี่ห้า สวัสดีคุณวงจากพี่ธนง พี่วงพี่ธนงพี่จง วันนี้ก็ช่วงนี้งานเยอะ วันนี้คุมสอบปลายภาคเนาะสองวัน เมื่อวานกับวันนี้ไม่ได้หยุด แอดมูสบายดีไหมครับ ไม่สบายเลยพี่คิม ไม่ได้หยุด ปกติเสาร์อาทิตย์จะได้หยุดไป อยู่กับ YouTube เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้หยุดเลยอะ ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย งานเยอะ คุมสอบเสร็จก็เลยมาเช็คข้อสอบกันนี่ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย ปืดปืดปืดยังไม่ได้กลับบ้าน พี่ๆเห็น <laughs> ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย โอ๊ย มือหนูไปกดอะไรนี่ มีแสงอาทิตย์เย้ายวน ภาพล่าง จอเงิน ซิมเมีย โอ้ ในฝัน ยังอยู่ที่ทำงาน อุ้ย <laughs>